ฎีกาเล่าเรื่อง สามสิบเก้า ความผิดทั้งสองกระทง ศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น โดยให้จำคุกจำเลยกระทงละไม่เกินห้าปี จำเลยจึงต้องห้ามมิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง จำเลยฎีกาว่าพยานหลักฐานของโจทก์มีพิรุธหรือขอให้รอการลงโทษ จำเลยนั้นเป็นฎีกาโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานและกำหนดโทษของศาลชั้นอุทธรณ์อันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงต้องห้ามฎีกา ศาลชั้นต้นรับฎีกาของจำเลยไว้จึงไม่ชอบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสี่เจ็ดศูนย์ทับสองห้าหกสอง คดีนี้ ความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี และความผิดฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น โดยให้ลงโทษจำคุกจำเลย หลังลดโทษแล้วกระทงละไม่เกิน ห้า ปี จำเลยจึงต้องห้ามมิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยสิบแปด วรรคหนึ่ง ที่จำเลยฎีกาในความผิดฐานดังกล่าว มาโดยสรุปได้ความในทำนองว่า พยานหลักฐานของโจทก์มีพิรุธน่าสงสัย ยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้รับฟังได้โดยปราศจากสงสัยว่าจำเลยเป็นผู้กระทำผิด หรือขอให้รอการลงโทษให้แก่จำเลยนั้น เป็นการฎีกาโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐาน และกำหนดโทษของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ซึ่งเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทกฎหมายดังกล่าวข้างต้น ที่ศาลชั้นต้นรับฎีกาของจำเลย จึงเป็นการไม่ชอบ